ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมมันเองอ่าวันนี้จะมาเล่นเกม Five Nights at Hololive นะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่นั่นแหละคล้ายๆ Five Nights at Freddy นะ ใครที่เคยแบบ เออเมื่อก่อนอะไรเงี้ยหรือแบบเคยที่ใครเห็น Five Nights at Freddy ผ่านหูผ่านตามาบ้างก็น่าจะเคยได้ยินนะ แต่ว่าเกมนี้ก็รู้สึกว่ามีภาษาไทยด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ chapter เราก็เล่น chapter แรกก่อนนะคือคอนเปโกะเราก็เรียกเสียงภาษาไทยกันมาไปเริ่มกันเลยดีกว่า อืมเสียงโทรศัพท์คล้ายๆแบบ Five Nights at Freddy เลยนะ
ฮัลโหล เออสวัสดี นี่ฉันคือผู้จัดการร้านเอง
โอ้สวัสดี
นายคงเป็นยามกะดึกคนใหม่สินะ
ได้แล้ว
งานเนี้ยนายต้องอยู่โต้รุ่งถึงหกโมง หวังว่าคงเตรียมกาแฟมาพอนะ
หกโมงเลยเหรอ
เอาละเอาละขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่โฮโลคาเฟ่ ร้านคาเฟ่ VTuber ที่มีหุ่น
อืมโฮโลคาเฟ่
animatronic ที่ทันสมัยที่สุด งานของนายก็คือการดูแลความเรียบร้อยของร้านจนกว่าจะหมดเวลาทำงาน
อืม ได้เลย
ฉันได้เตรียมแล็ปท็อปไว้ให้นายใช้ดูกล้องวงจรปิดแล้ว หวังว่ามันช่วยนายทำงานง่ายขึ้นนะ
อืมอยู่นี่สินะโอเค
ในเวลากลางวัน พวกหุ่น animatronic มีหน้าที่สร้างความบันเทิงให้กับลูกค้า
อือฮึ
ส่วนในเวลากลางคืน <sighs> พวก animatronic จะขยับเองและก็เดินไปมารอบๆร้านอย่างไม่มีเหตุผล
อือหือถอนหายใจดังมาก
และมันก็เป็นหน้าที่ของนายที่จะต้องคอยเฝ้าพวกเธอไม่ให้เข้ามาที่ห้องออฟฟิศ
<laughs> เดินไปไม่มีเหตุผลด้วย อืมโอเค
ฉันรู้ ฉันรู้ เรื่องแบบนี้มันฟังดูไม่ make sense แต่เอาน่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ร้านพิซซ่าผีสิงในปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
อ่ะฮะ
แล้ว เราคงปฏิเสธวัฒนธรรมคลาสสิกนี้ไม่ได้หรอก
อืม
สิ่งที่นายควรจำคือนายห้ามไม่หุ่นพวกนั้นสัมผัสตัวนายเด็ดขาด
อืม
มันเป็นกฎของร้านน่ะ ทุกการกระทำของนายจะถูกบันทึก ถ้าฉันจับได้ว่านายสัมผัสตัวหุ่น
อืม
นายจะโดนไล่ออกเนื่องในข้อหาทำผิดกฎของร้าน
โอ้โห อืมไล่ออกใช่ไหมโอเค
ต่อจากนี้ฉันจะบอกเทคนิคการป้องกันตัวจากพวกหุ่นนะ อย่างแรกเลย ถ้านายเปิดคอมพิวเตอร์ นายจะเห็นปุ่มสีฟ้าบนหน้าจอ นั่นคือระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกระแสไฟฟ้า ถ้านายกดปุ่มนี้ ระบบจะช็อตกระแสไฟฟ้าใส่หุ่นทุกตัวในห้องที่นายกำลังเปิดกล้องดูอยู่ หลังถูกช็อต
อ๋อ
พวกหุ่นก็จะกลับไปยืนที่ ตำแหน่งเดิม
control shock ก็คืออันนี้นะ
อย่างที่สอง
วะ
ถ้านายเห็น animatronic มายืนที่นอกห้อง นายสามารถปิดประตูได้นะ การปิดประตูค้างไว้จะกินค่าพลังงาน แต่เอ้ยอย่าเพิ่งตกใจไป
เออ
เพราะนายชาร์จพลังงานเพิ่มได้ การกดที่ปุ่มสีเขียวบนหน้าจอคอมจะเป็นการชาร์จพลังงาน
โอเคชาร์จได้นะเหมือนเมื่อกี้ เหมือนที่เราชาร์จไป
ระหว่างชาร์จพลังงานประตูของนายจะถูกบังคับให้เปิดเองโดยอัตโนมัติ นายจะทำอะไรรอก็ได้
อืม
ยกเว้นกดปุ่มเปิดหรือปิดประตู ถ้านายเผลอไปกดปุ่มประตูตอนกำลังชาร์จแบตแล้วก็ การชาร์จพลังงานจะถูกหยุดกลางคัน เอาง่ายๆก็อย่าไปยุ่งกับประตูตอนกำลังชาร์จพลังงานก็แล้วกัน
อืม
เอาล่ะ
อืม
นั่นคือทั้งหมดสำหรับคืนนี้อย่าลืมข้อตกลงล่ะ
โอเคเลย
นายจะถูกไล่ออกถ้าสัมผัสตัวพวกหุ่น หรือไม่ก็โดนหุ่นสัมผัสตัว
โอเค
ฉันต้องไปแล้วล่ะ ราตรีสวัสดิ์นะ
โอเคราตรีสวัสดิ์โอเคนะก็คือ อ่ะเราก็ต้องชาร์จแบตกันให้เต็มอะไรอย่างงี้อ่ะก็คือเราก็จะมีหุ่นนะเป็น holo นั่นแหละเป็นเป็นแบบเป็น VTuber นะใน holo แล้วก็เอ้าเดี๋ยวนะหายไปไหนอีกตัวหนึ่งโอเคอันนี้ก็คืออายาเมะนะเราจะ คือลืมลืมก่อนนะว่ามันคล้ายๆ Five Nights at Freddy แหละแต่ว่า มันเป็นนั่นแหละคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นหุ่นก็เป็นอ่าเป็นโมเดลของ VTuber นะใน Hololive โอเคนี่อะไรเนี่ย <laughs> อืมเปลี่ยนท่าโพสได้ด้วยโอเคติดเรทไหมเนี่ย อ่ะ ก็คือเนี่ยถ้าเห็นหุ่นออกมานะแล้วก็กดช็อตได้เลยปุ๊บปุ๊บเขาก็จะกลับไปอยู่ที่ห้องแรกนี่ห้องนี้หุ่นนี่น่าจะมีอยู่สามหนึ่งสองสาม แล้วก็ สี่ห้า หกนะน่าจะมีประมาณหก เออมาอีกแล้ว รอช็อตก่อน โอเคมีหกตัวนะถ้าถ้าหุ่นหายแล้วก็ต้องนั่นแหละตามนั้น อือฮึ ตอนนี้เวลาตีสอง เราเดี๋ยวรอช็อตก่อนดีกว่ามี cooldown ด้วยนะรู้สึก โอเคหุ่นไม่หายนะ ปึ๊บโอเคเราช็อตก่อนช็อตอายาเมะหายไปเลย อันนี้ก็เป็นเปโกล่าแล้วก็ฟูบุกิอะไรแล้วก็ คือผมก็ดูมาบ้างนะ ประมาณนี้หุ่นก็น่าจะเอ้ย หุ่นน่าจะมีประมาณนี้นะ ขอดูไฟหน่อย ปิดประตูก็ อ๋อประตูอย่างนี้เลยเหรอโอเคเลย อ่ะ หุ่นหายไปสองตัวอีกตัวหนึ่งไปไหน เดี๋ยวนะ โอเค น่าจะยังไม่โผล่มา เดี๋ยวนะแล้วอีกอีกแล้วเหมือนโอ๊ะ แย่ละ เราต้องรอช็อตนะ อ่ะ อย่าพึ่งนะอันนี้เหมือน อ่ะ มาทางซ้ายนะ โอเค มาทางซ้ายมาทางซ้ายอุ๊ยปิดประตูโอ้เกือบไปโอ้ เตือนอย่าซิม แย่แล้วหายไปอีกแล้ว โอเค ฮะ ไปแล้วหรือเปล่าอันนี้โอเคไปแล้วนะเปิดประตูก่อนเปโกล่าไปละเรามาชาร์จพลังงานกันดีกว่า โอเคไม่น่าจะมีอะไรนะ โอเคนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมถ่ายรูปกันโอเค ถ่ายทำไมเอ้ยหายอีกแล้ว อยู่ห้องเดิมหรือเปล่าโอเค ไม่น่าเป็นปัญหานะตรงนี้ อยู่ห้องเดิมอายามิมาอยู่ห้องนี้ละ โอเค เหมือน โอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าท่อมาอ๋อเราต้องกดฮีเตอร์เราต้องเปิดฮีเตอร์นะเหมือนต้องไล่นะนะท่อตรงนี้ ช็อกไปก่อน ช็อกไปก่อนช็อกไปก่อนช็อตไปก่อน โอเค หายไปแล้วนะ ฮะ โอเคเราต้องรอช็อตนะเหมือน มาอยู่ทางซ้ายนะเปโกล่าเดี๋ยวนะอายามิมาอีกแล้วออกบ่อยมาก แย่แล้วเราเราช็อตไม่มันสักทีเราต้องรีบหน่อยแล้ว โอเค cam สอง ฮอตโอเคไปโกลากลับไปแล้วโอเคต่อไปเป็น อายาเมะนะเราจังหวะนี้เรา เราชาร์จรอเลยดีกว่า ปึ๊บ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 โอเคมี cooldown ด้วยนะอือ cooldown นานมาก ทำไงดีนะรอบนี้ แย่ละ มาไวมาไวมาก มาไวมาก น่าจะไม่มีอะไรนะเราแต่เราหันหน้าไปไหนไม่ได้นะ นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เอ๊ะ เปลี่ยนท่าหรือเปล่าโอเคต้องจำไว้นะว่าต้องเป็นท่านี้ โอเคช็อตก่อนโอเคกลับไปอยู่หุ่นแล้วนะ ตรงนี้นี่เหมือน จะมีคล้ายๆ Foxy นะแต่เราไม่รู้เหมือนกันว่า เออใครที่เล่น Five Nights at Freddy's ก็จะรู้นะว่าแบบเออถ้าม่านเลิกอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ วิ่งออกมา มาอีกแล้วไอ้ไม่อีกแล้ว เฮ้ยหายอีกแล้ว โอ้โห เราควรจะเอา ป้องกันตัวของเปโกล่าก่อนนะรู้สึกว่าอันเนี้ยเหมือนห้องนี้มันจะใกล้มากอ่ะมาทางขวามาทางซ้ายโอเค ช็อตได้ยังโอเคเราเดี๋ยวเราช็อตเปโกล่าก่อนนะแล้วก็ เราจะได้โฟกัสที่อ่าตัวของอายาเมะไว้เป็น โอเคเราชาร์จชาร์จแบตก่อนเลยดีกว่าจังหวะนี้แบบมีเวลาว่างยังไม่นัวมากก็ชาร์จไปซะ โอเค โอเคเราก็แค่รอนะเหมือนไอเหมือนเปโกล่าเนี่ยจะมาทางซ้ายนะแล้วก็อายาเมะนี่จะมาทางขวานะถ้าเราป้องกันดีๆก็จะได้อยู่ ตรงกลางนี่อาจจะเป็นฟูบุกิมาหรือเปล่า หมายถึงว่าท่อข้างหน้าโอเคเราช็อตกันโอเคกลับไป กลับไปซะ นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะ เช็คอีกทีให้เพื่อความชัวร์ หุ่นอยู่ที่เดิมนะไม่หายโอเคอ่ะ เออโหหายสองตัวโหมาไวมาก ยังไม่โผล่นะเราต้องรีบช็อต ช็อตไปโกล่าก่อน กดช็อตได้ยังเนี่ยกดช็อตได้ยังเนี่ย นานไปแล้ว กูดาวนานเกิน นานไปแล้วนะเฮ้ยช็อตได้แล้วช็อตได้แล้ว โอเค เหมือนจะมีเสียงแบบตึ๊ดๆขึ้นมานะให้เราแบบแจ้งเตือนเราโอเคเฮ้ย อ๋อนี่อันนี้หมายถึงว่าระบบชาร์จพร้อมแล้วโอเค อ่ะเราก็ชาร์จรอไปก่อนตอนเนี้ย มีเวลาว่างชาร์จเราก็ชาร์จซะ หุ่นไม่หายใช่ไหมโอเค อายาเมะยังอยู่ที่เดิมนะ เราก็ดูประตูขวาไว้นะว่าเขาไม่มาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้โอเค มาไวมากเหมือนว่าเรารีบรีบเราช็อตเราก็เหมือนเขาแบบ cooldown มาไวมากเลยนะ ช็อต ป้าบโอเคกลับอยู่ที่เดิม นี่ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้เป็น ท่าเดิมนะ เอ๊ะมาอีกแล้ว โอเคเราดูประตูซ้ายไปนะไปกดล่างมาประตูซ้ายช่วยกันจำนะช่วยกันจำนะทุกคน ช่วยกันจำนะทุกคนแย่ละ ตายละมาซ้ายขวาเลยเหมือนเดิมเลย ขออนุญาตเลย เราน่าจะช็อตเอ่อ รอ cooldown cooldown นานมากทุกคนแย่แล้วอย่างเงี้ย จริง โอเค คราวนี้เราก็ดูแต่อายามิได้เลยนะ อ่าประตูขวานะคืนแรกน่าจะไม่มีอะไรมากนะตอนนี้ โอเคงั้นเราชาร์จแบตรอไปเลย ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอดีโอเค ตีห้าแล้วนะทุกคนแต่มันก็ใกล้ละโอเค เหลือแค่อายามิคนเดียวละ เราแค่ต้องเราแค่ต้องรอช็อตเออนั่นก็น่าจะเรียบร้อยละ อ๋อคือที่ห้ามสัมผัสหุ่นนี่ก็คือหมายถึงว่าหุ่นมันจะมาสัมผัสเราอย่างเงี้ยเหรอ โอเค น่าจะหกโมงแล้วนะตีห้าแล้วนานมากเดี๋ยวนะ นานเกิน เฮ้ยโอเคไม่มีไม่มีโอเคมา <laughs> นี่ก็จะโพสให้ได้เลยถ่ายรูปให้เออ อ่ะหายอีกละ อายามิหายบ่อยมากโคตรขยัน ประตูขวานะไม่มีอะไรอะอย่างเงี้ยโอเค น่าจะจบคืนนี้ได้ไม่ยากนะ เรามาดูแคมสี่นะจำไว้ กล้องรู้ไม่เยอะนะไม่ซับซ้อนอ่ะเราจ้องมาเลยก็ได้เราสลับเออ โอเค หกโมงแล้วอืมแล้วดูเสียงอะ
Oi!
<laughs> ปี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 
Oi! Wake up!
ปีปี
Yeah, you.
ปี
Yeah, you. I'm talking to you. That's right. Up and at 'em.
<laughs> โอเค
Come on. Come on.
สำหรับใครที่เป็นไอ้พวก
Come on. Feet.
มีมีพวกซิมก็น่าจะชอบนะเกมนี้อ่าโอเค จบไปแล้วนะคืนแรกกดเอ็กต้ากันคืออะไร อืมเป็น fan art กับ character info นะ โอเค ใครอยากเล่นเกมนี้ก็มาเล่นได้นะโอเคก็ประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวจบคืนแรกไปก่อนเดี๋ยว มาต่อกัน อี พี หน้าแล้วกันนะโอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย